Bass in your face.
What the hell is going on down there?
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็อยู่กับป้าสุนะคะ ป้าสุจะพามารู้จักกับน้องคนหนึ่งนะคะ ซึ่งน้องคนนี้เป็นนักดำน้ำสกูบ้านะคะ มีใบอนุญาตลงดำน้ำ เราจะดำลงไปจับปูม้าใต้ทะเลกันค่ะ เดี๋ยวเราตามไปดูน้องเขานะคะ นี่นะคะ เป็นอุปกรณ์ที่น้องเขาใช้ดำจับปูม้า ต้องมีใบอนุญาตเท่านั้นนะคะ เราจะจับกันแต่ปูตัวที่ใหญ่และโตพอ เดี๋ยวป้าสุจะเดินไปส่งน้องเขานะคะ ก็จะมีสน็อกเกอร์นะคะ ที่น้องเขาใช้ แล้วก็เป็นไฟฉายใต้น้ำนะคะ และนี่ก็เป็นท่ออากาศนะคะ เอาไว้ช่วยหายใจใต้น้ำ และวันนี้กระแสน้ำแรงมากค่ะป้าสุไม่สามารถตามไปถ่ายเก็บภาพให้เพื่อนๆได้ดูได้นะคะ มันอันตรายมากค่ะ ป้าสุต้องขึ้นมานั่งก่อไฟและรอน้องเขาอยู่บนฝั่งค่ะ ป้าสุขอตัวเปลี่ยนเสื้อก่อนนะคะ น้องเขากระพริบไฟส่งสัญญาณมาแล้วค่ะ ขึ้นจากน้ำแล้วนะคะ หลังจากที่ป้าสุรอมา2 ชั่วโมง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าน้องเขาได้อะไรมาบ้าง เดินขึ้นมาแล้วนะคะ เราจะมีนักดำน้ำทั้งหมด3ท่านนะคะ ขึ้นมาแล้วนะคะ1ท่าน เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ และนี่นะคะท่านผู้ชมเป็นปูม้าที่ได้มานะคะ ตัวจะโต เต็มวัยได้ขนาดนะคะ เราจะไม่จับตัวเล็กกันค่ะ ได้มาเต็มเลยค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้เป็นการจับปูม้าใต้ทะเลนะคะ เป็นการดำน้ำลงไปจับใต้พื้นทะเลค่ะ ตัวจะใหญ่แล้วก็ได้ขนาดนะคะ เดี๋ยวป้าสุจะลองถ่ายให้ดูนะคะ ก็มีปูหลายชนิดนะคะ เท่าที่เห็น นี่นะคะ จะเป็นปู3จุด ก็จะประมาณนี้นะคะ โตพอที่จะจับได้แล้วค่ะ การดำไปจับปูม้าใต้พื้นทะเลอันตรายมากนะคะป้าสุไม่แนะนำนะคะ ต้องให้ผู้ที่เรียนดำน้ำสกูบ้ามาเท่านั้นนะคะ ถ้าคนธรรมดาลงไปจับอันตรายมากค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ากระแสน้ำแรงและปูม้าที่โตเต็มวัยเขาจะอาศัยอยู่ที่ร่องน้ำลึกนะคะ ไม่คุ้มที่จะเสี่ยงลงไปนะคะ และนี่นะคะก็เป็นผลงานของน้องเขา ข้อดีของการดำน้ำไปจับปูม้าใต้พื้นทะเลนะคะ ก็คือเราสามารถเลือกไซส์เลือกขนาดได้นะคะ เราจะไม่จับทั่วไปตัวเล็กตัวน้อยเราไม่เอาค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นปลาหมึกนะคะ หมึกกระดอง นี่ก็ตัวใหญ่ได้ขนาดเลยนะคะ หนักมาก ท่านผู้ชมจะเห็นสีของเขาไหมคะหมึกกระดองนี่ค่ะ หลังจะมีสีเข้มนะคะ ซึ่งสีตัวนี้เขาจะมีไว้สำหรับพรางตัวนะคะ หรือว่ามีเอาไว้สำหรับสื่อสารนะคะ
นี่ก็เป็นกระดอง
หมึกยักษ์
เหยียบวางไว้
ดูด
ผ้าห่มสิ
ดูดดีมากเลย และนี่นะคะก็เป็นปลาไหลทะเล ป้าสุไม่แนะนำให้จับนะคะ ถ้าเจอเขาลงตามน้ำไม่ทัน เพราะนิสัยของปลาไหลทะเลจะดุมากค่ะ เพราะเขามีฟันที่คมมากเลยนะคะ และนี่ก็เป็นกั้งทะเลนะคะ ป้าสุไม่แน่ใจนะคะว่าเขาเป็นชนิดไหน เพราะกั้งมีหลายชนิดมาก แต่ที่ป้าสุรู้ก็คือเขาจะมีแรงดีดที่แรงมาก สามารถดีดเปลือกหอยที่แข็งๆแตกได้ภายในแค่ครั้งเดียวค่ะ นี่นะคะ แมงดาทะเล ได้มา2ตัว แมงดาทะเลนะ นอนลงตรงร่องน้ำนั้น น้ำแรง จับปูม้า
ใส่ปูใส่ตะกร้าเร็ว
นี่น้องเขากำลังจะย่างแมงดาทะเลนะคะ เดี๋ยวเอาแมงดาทะเลย่างไฟกันค่ะ และท้ายคลิปนี้ก่อนที่ป้าสุจะลาท่านผู้ชมไปป้าสุก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าสุด้วยนะคะ ป้าสุจะลาไปด้วยภาพพระจันทร์สีส้มสวยๆมาดูกันค่ะ